สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Waterlemon นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูว่า dungeon สำหรับการปลดล็อก World Tier 4 เนี่ย มันมีอะไรบ้าง เผื่อใครที่ยังไม่ผ่านไปนะครับ ก็จะได้เตรียมตัวถูกว่าควรจะจัดทีมยังไงดี เพื่อให้ผ่าน dungeon เนี้ยได้อย่างสบายมากขึ้น สนุกขึ้น เอาละครับ ไปดูกันเลยดีกว่า ตัวดันเนี้ยค่อนข้างจะมีศัตรูที่หลากหลายครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยธาตุที่แนะนำก็คือ 4 ธาตุเลย สำหรับดันนี้เนี่ยผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด 5 ห้องนะครับ โดยห้องสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นห้องบอสใหญ่ ซึ่งก็คือเจ้า Electro Hypostasis เจ้ากล่องไฟฟ้านั่นเองครับ เอาเลยครับ ห้องที่ 1 ห้องนี้เนี่ยจะมีตัวบิ๊กเป้งอยู่ 2 ตัวด้วยกันก็คือ ตัวที่1เนี่ยจะเป็นเจ้าตัวโล่ไม้ตัวนี้ครับ มิสเตอร์เชล ชื่อเป็นมิตร แต่พฤติกรรมไม่เป็นมิตร และอีกตัวหนึ่งที่จะตามมาทีหลังก็คือเจ้าตัว เรียกว่าอะไรนะ Rune Guard ก็คือพี่เบิ้มตัวนี้แหละครับ รุนแรงเหลือเกิน ห้องที่ 2 ห้องนี้เริ่มจากการที่ ต้องกระโดดผ่านตรงช่วงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็โดยที่มีเหมือนเลเซอร์เล็กๆสีขาวคอยสกัดเราอยู่เล็กน้อย นี่ก็พยายามระวังโดนลูกธนูสอยร่วงกลางอากาศด้วยละกัน ไม่มีอะไรมากครับในส่วนนี้ แล้วพอเรากระโดดข้ามฝั่งมาได้สำเร็จแล้วเนี่ยครับ เราก็จะได้มาพบกับคุณเลขาหน้าห้องนะครับ คุณมิตรโล่ไม้ คนเดิมคนดี โดยที่รอบนี้จะมีตัวธนูคอย support อยู่ 2 ฝั่ง ฝั่งละ 2 ตัวครับผม ห้องที่ 3 ห้องนี้เนี่ยเราจะได้เจอกับ agent ไฟนะครับ จากฟาตูยี เข้ามายืนหนึ่ง พร้อมด้วยนักธนูมากมายที่จะรายล้อมตัวคุณ ดังว่าคุณคือดาราคนดังคนรักในดวงใจ หลังจากที่ผ่านมาได้แล้ว เราก็ไม่มีอะไรครับ เดินทางต่อ เพื่อเข้าสู่ห้องต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของแบบกระโดดอีกแล้ว แล้วก็โดนรบกวนด้วยตัวธนูเหมือนเดิม ถ้าอยู่ในน้ำก็แข็งกันไปครับ ห้องที่ 4 ห้องนี้นี่ครับ ภูมิใจนำเสนอคู่หูคู่หา Abyss Mage น้ำแข็งและน้ำที่มาด้วยกัน จะทำให้คุณเย็นฉ่ำสบายใจ อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน หลังจากที่เราผ่านมาได้แล้วเนี่ย ก็ห้องเดิมเนี่ยแหละครับ มันจะมีกุญแจเกิดขึ้นมาใหม่ และนั่นก็คือห้องสุดท้ายนั่นเองที่เราจะเจอกับเจ้าบอสน้อยของเรา และในตอนนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องที่ 5 ซึ่งคือห้องของ Electro Hypostasis กำจัดภายใน 480 วินาทีครับ และเมื่อเรากำจัดเจ้าบอสตัวนี้ได้ เราก็จะผ่าน dungeon แต่ถ้ามันกำจัดเราได้ ก็เริ่มเล่นใหม่กันไปแล้วกันนะครับ และสุดท้ายนี้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ World Tier 4 ครับผม ขอให้สนุกกับการเล่น Genshin Impact นะครับ Later จนกว่าเราจะพบกันใหม่